สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างจอนลมโชย มื้อนี้ผมจะมาแนะนำ การตัดผม รองทรงกลาง หลังลากไส้กึ่งกึ่งรองทรงนะครับ ขั้นแรกผมจะเอาปัตตาเลี่ยนซักลงไป
เมื่อวานผมไปเห็นนางนางนางเต็นนะครับแต่ว่าบ่มีอันตัดผมมานั่งแบบว่า
ประมาณ
มาตกแต่งร้าน
<coughs> กลางๆครับ กลางๆหัว เป็นไก่ไล่ไว้เลยครับ
เข้าไปเห็นลูกค้าเพิ่นบ่
แต่ว่าใส่ร่องเบอร์เบอร์หนึ่งไว้ครับ
กำลังตัดเหรอครับ
แต่ว่าอย่าซักลงไปเลิกนะครับ
ตอนนี้
เพราะว่ามันจะถึงหนังหัวลูกค้า
คุยกันติดต่อกันตามเบิ่งแบบ
นี่พอได้ไก่ไล่แล้วก็ตัด เอาหวี เอาหวีขึ้นแล้วก็ตัดตามห้อยไปเลยครับ นี่ข้างหน้ากับหวีออกมาครับ เวลานั้นเราจะตัดถึงข้างหน้า นั่นหวีออกมาเลย
มันสิลองให้เบิ่ง
แล้วก็คอยเล่มไปเรื่อยๆครับ
ลองผ่าเขาเบิ่งทีนี้ก็มาเบิ่ง
ด้วยเบอร์หนึ่ง นี่เราได้ไก่ไล่แล้วเราก็ ตัดตามไปเรื่อยๆเลยครับ ข้างหลัง
สี่วันไปขึ้นมาที่นี่นะ
ผมซักด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ อย่าซักลงไปลึก
ช่วงต้นต้นปีนะ
ได้ไก่ไล่แล้วก็ตัด
ไปแล้วไปน้ำมันลูกนะนี่ครับต้องแก้เองเนี่ย นั่นแหละนักดนตรีให้เลย คนดังให้เลย ให้จองตัวเอาเลย
วันนี้ผมก็จะเอาเบอร์สองครับ ไถขึ้นก่อน
ไม่เดือดเลยนี่นะ
ว่าเสียวประมาณไหน ว่าเสียวหนาซ้ำไหน ข้างๆเสียวซ้ำเบอร์สองหรือซ้ำเบอร์หนึ่ง
นี่เอาคลิปนี้ตัวแบบนี้ลงสองของ แต่ว่า
ผมก็มาเล่มเรื่อยๆ
แต่ว่าเวลาเอาวิดีโอมาผมออกมา
ดูกันไปยาวๆเลยครับทุกคน
อ๋อเออเอาไปลงยูทูบ ตั้งจอเต็มแล้วนอนตัดเลย
ผมก็จะมาเล่มตีนผมด้วยเบอร์หนึ่งครับ เวลานั้นก็ดึง จับหัวลูกค้าลงน้ำจักหน่อยครับ เพราะว่าเราจะได้ตัดผมง่าย กลางนึงจับไว้ วันนี้ผมจะเอาเบอร์หนึ่งออกครับ เหลือแต่ปัตตาเลียนผมก็มาเก็บขอบข้างล่างครับ เก็บไปเรื่อยๆเลยครับ เก็บเรียบร้อยแล้วก็ แล้วครับ เดี๋ยวนี้ฟังผมก็สิเฮ็ดคือเก่าครับ เอาปัตตาเลียน ใส่เบอร์หนึ่งแล้วก็ซัก เป็นไก่ไล่ไว้ก่อนครับ ประมาณครึ่งหัว นี่ได้ ไก่ไล่แล้วเราก็ตัดตามไก่ไล่ไปเลย
ว่าจะตัดไปแล้ว
ผมก็สิเอาข้างหลังไล่มาจากฝั่งผุนครับ ให้มารับกับฝั่งนี้ แต่ว่ายามซักอย่าซักลงเลิกเลิกเลยครับ เพราะว่าสิเห็นหนังหัวลูกค้า ข้างหลังสิไว้ลากไส้สั้นๆ กึ่งๆลากไส้กึ่งๆรองทรงครับ สิทรงนี้
ผมขี่มอเตอร์ไซค์เด็กเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เด็กโอ้ยจะลำบากนะ
ลูกค้าเพิ่นได้จากโทรศัพท์เพิ่นเอามาให้เบิ่ง
คนไปตรงเด็กแน่
เพิ่นว่าสร้างเอาทรงนี้เด้อสร้างเพิ่นว่า นี่ผมก็ซักเรื่อยๆครับ ผมก็ไล่ด้วยเบอร์หนึ่ง ไล่คือจังฟังนั่นเลยครับ ค่อยๆไล่ตีนผมขึ้น เอาหวีห้องน้ำครับ เอาหวีห้องให้มันงอกขึ้นน้ำจักหน่อยครับ ข้างหน้าก็หวีออกคือเก่าครับ เพื่อยามนั้นเราสิตัดถึก ข้างหน้าเพิ่นสิแหว่ง ยามนั้นผมก็เอาเบอร์หนึ่งออก ไล่ข้างล่างคือเก่าครับ
ไปลองตัดเบิ่งสร้างใหม่บ่เมื่อดีมาว่าจะไปลองสร้างใหม่วะ
เวลาอยู่ใกล้หูลูกค้าก็พับหูลูกค้าลงนำครับ เพราะว่าเราสิได้เฮ็ดงานง่ายขึ้น
นี่นี่ครับ
เราจั่งสิบ่เคืองครับ
เจ๊เองนะครับตัดเอง
นี่ผมก็เล็มเรื่อยๆครับ ให้มัน
เวลาเขาจะ
เนียบ
ไปไล่ตามเขาจะ
ให้มันละเอียดครับ ให้งานเราละเอียด บัดนี้ผมจะมาซอยข้างหลังครับ
จังไหนจังไหนก็บ่เชื่อได้ว่า
ซอยให้มันบาลานซ์กับอันเราสักลงไว้ครับ
เลิกกันจริง
ความลึก <coughs> ซอยเรื่อยๆเลยครับ มันลึกครับโพดเราซอยบ่ไหวเราก็ปัตตาเลี่ยนมาตัดครับ ตัดข้างล่าง ให้มันได้ใกล้ลายกับที่เราสักไว้ครับ
อันที่เห็นเอาแม่ผมเบิ่งนี่เขาจะอะไรสดดูอยู่ครับช่องเขา
ก็ตัดเรื่อยๆ
บอกก็เขาจะอะไรในกลุ่มนะครับ
ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดฝากติดตามนี้ด้วยครับ
แต่อะไรต่อท้าย
นี่ผมก็ปัตตาเลี่ยนตัดเรื่อยๆครับ นี่ข้างล่างเริ่มเป็นรากไส้สั้นๆแล้วครับ ข้างบนนี่ก็สิเป็นรองทรง เป็นกึ่งๆกันครับ แต่ผมก็บ่รู้ว่าทรงหยังดอกครับ ลูกค้าเพิ่นเอามาให้เบิ่ง สิว่ารากไส้ก็บ่แม่น สิว่ารองทรงก็บ่แม่น <laughs> นี่ก็ผมก็พยายามเล็มให้มันซ้ำกับที่ ที่ผมซักไว้ครับ ความลึกความบางของข้างหลัง ผมเอาปัตตาเลี่ยนไถ เรียบร้อยแล้วผมก็มากรรไกรเล็มอีกครับ ให้งานเฮามัน ละเอียด ละเอียดขึ้นกว่าเก่า เล็มข้างล่างเล็มข้างบนครับ ยามเราหวีขึ้นแล้วเราก็ยามเราตัดแล้วเราก็หวีลงให้มันเข้าทรงนะครับ ค่อยๆหวีลง นี่ผมก็เอากรรไกรซอยข้างล่างนะครับ เศษที่มันบ่ซ้ำกันครับผมก็เล็มๆให้มัน ซ้ำๆกัน ข้างๆมันยังบ่ซ้ำกันครับผมก็ปัตตาเลียนมา ซิดๆๆๆออกครับ แต่ว่ายามซิดนี่จับหัวลูกค้าไว้นำครับเพื่อลูกค้าขยับ
เออแม่นะจงฟังต้นไม้ มันไม่มีลูกค้า
ขยับแล้วมันสิเสียทรงนะครับ <laughs>
มีลูกค้ามาตัดขึ้นเรื่อยๆนะ
นี่ข้างๆมันยังบ่ได้ผมก็มาเล็ม ให้มันเนียบครับ อันนี้ผมก็จะมาเก็บ ขนอ่อนข้างล่างครับใต้ผม
อืมติดครับ
เก็บเศษผมอ่อนครับ
จะมาตาไปยังไง โฟมยังมาใส่เลยนะ
มันยังบ่เนียบปานใดครับก็เลยมาซอย
น่าน่าน่าที่อยากใส่เลย
มาซอยซ้ำ นี่ครับ เป็นกึ่งกึ่งลากไส้กึ่งกึ่งรองทรงครับ อันนี้ผมก็จะมาซอยข้างบนครับลูกค้าบอกว่าอย่าออกหลายครับผมก็ซอยจักหน่อย ฉีดน้ำในจักหน่อยครับ ผมผมพี่เขาเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำหนัก ข้างหน้าผมเล็มน้อยเดียวครับผมไม่ได้ออกหลาย
แต่ว่าต้องเป็นวิดีโอสั่นนะ
ข้างบนก็เนี่ยบ่เห็นล่ะครับ <laughs> มุมกล้องตั้งคนเดียวครับผมก็บ่ได้เบิ่ง คลิปหน้าคลิปต่อๆไปก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ ได้ซ้ำนี้ซะก่อน นี่ผมก็จะกันขอบแล้วก็จะเสร็จแล้ว นี่เราก็เอา เอาใบมีดโกน กันกันขึ้นครับกันขึ้นข้างบน
พอดีดีมาก่อนนะ บางคนผิวอ่อนก็ผิดละใส่มีโกนโกนโอ้ยแดงไปนั่งห้อยมีโกนนะ
แบบนี้ก็ทำสุดท้ายแล้วก็เป่าเศษผมครับ โอเคไผเบิ่งไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว อันใดผิดพลาดไปขออภัยด้วยครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ